สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ วันนี้โรงเรียนบ้านหนองตอเราอยู่ที่ไหนครับครูไอ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุทยานเขาใหญ่ค่ะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เรากำลังตอนนี้เราพาเด็กๆจำนวนทั้งหมด สี่สิบ
สี่สิบแปด คนเด็กเรา
แปด ชีวิตนะครับที่มา ตอนนี้กำลังทำการรับอะไรนะ
กำลังรับข้าวค่ะ เป็นขนมหวานแล้วก็ข้าวค่ะ ที่จะขึ้นไปกิน
อ๋อ ที่ขึ้นไปให้อาหารข้างบน
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เรากินเองค่ะ
อ๋อให้เรากินเองหมายถึง
ต้องห้ามให้อาหารสัตว์นะคะ ไม่ได้ค่ะ
อ่าไม่ได้นะครับกฎป่า
ก็กลัวแบบเกิดอุบัติเหตุ ถ้าสมมติว่าเอาอาหารเข้ามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ถ้าแบบสัตว์ออกมาแย่งกันกิน
ใช่ก็คือ โอเคครับ ดูบรรยากาศทางนู้นเลยครับ
I'm gonna tell you tonight ฉันจะบอกรักเธอ I'm gonna hold you tight oh baby กอดเธอได้ไหมคืนนี้ จะเป็น
ผอคะตอนนี้เรา
ค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปอ่าชมธรรมชาติในป่าค่ะ แล้วก็เผื่ออาจถ้าโชคดีอาจจะเจอนกเงือกหรือว่าสัตว์อื่นๆนะคะ ตอนนี้ถ้าที่พบเห็นก็คือ
กระทิง
กระทิงเนาะ
ให้เรามารอบกองไฟ
ของแม่ แล้วก็มีลูก มีรอยเล็กเนี่ยครับ แสดงว่าอันนี้เป็นกลุ่มฝูง มีหลายตัว กระทิงมีสองกลุ่ม มีกระทิงโทน คือกระทิงตัวเดียว กับกระทิงฝูงก็คือแม่กับลูกนะครับ
นี่เราฉลาดไหมคะ ฉลาดไว้กันหน้ากันหลังค่ะ เรากลัว
อันนี้ เห็นอะไรเห็นก้อนอะไรอยู่สองก้อน ก้อนขี้สัตว์ที่กินแล้วถ่ายออกมาเป็นขนเนี่ย คือสัตว์ที่เป็นสัตว์นักอะไร นักล่า อันนี้คือก้อนขี้ของหมาใน
ลองดูสักที I'm gonna tell you tonight ฉันจะบอกรักเธอ I'm gonna hold you tight oh baby กอดเธอได้ไหมคืนนี้ จะเป็นเช่ ไร ฉันก็ต้องเข้าไป ทำตามหัวใจ ขอเธอเต้นรำคืนนี้ ให้เรามารอบกองไฟ
วายครับทำไมวันนี้ดูลุกลี้ลุกลนทำไมดูระแวง
โดนทากค่ะทากเยอะมากทากก็คือดูดเลือดไปแล้วห้าตัวค่ะเหมาคนเดียวไปหมดแล้วค่ะที่ขาคนอื่นไม่ต้องห่วงค่ะนี่เหมาไปให้แล้วค่ะ
กองไฟลุกโชนเป็นดังพยานว่ารักสว่างอยู่ในใจเราต่อให้ดาวล้านดวงจะส่องลำแสงก็ไม่ร้อนแรงเท่ารอยยิ้มเธอกองไฟลุกโชนเป็นดังพยานว่ารักสว่างอยู่ในใจเราต่อให้ดาวล้านดวงจะส่องลำแสงก็ไม่ร้อนแรงเท่ารอยยิ้มเธอ I'm gonna
จะมีอ่า แมวดาว
ค่ะ
แมวดาวเคยได้ยินไหมครับ
เคยได้ยิน
แมวดาวมันจะเป็นเป็นตระกูลเดียวกับเสือดาวไหมคะ
ตระกูลเดียวกันฮะแต่ว่าแต่ว่าจะตัวเล็ก
อืม
หายากฮะสัตว์ป่าหายากของเขาใหญ่อะแมวดาว
จะเป็นเช่นไร ฉันก็ต้องเข้าไป ทำตามหัวใจ ขอเธอเต้นรำคืนนี้ ให้เรามารอบกองไฟ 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 ให้เรามารอบกองไฟ